มาครับ พบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์ โอเคครับ เกม 10 นาทีอีกแล้ว นะครับผมพบกับคุณ user 91710 นะครับผม โอ้แต้ม 1,500 1,534เหรอครับ บอกว่าอย่าขึ้นอย่าทิ่มเบี้ยสูง นะครับ แต่เขาน่าจะแก้เป็นนะครับ ไปครับ ทิ่มเบี้ยสูงเหรอมาปากแดงปกติเขาไม่ค่อยนิยมทิ่มกันไง นะ กินอยู่นะครับ กินสิครับ รออะไร ถ้ากินอย่างนี้ก็เหมือนจะพลาดนะนี่ผมมากินนี่ก่อนเลย นะครับ กินไปผมเอาเรือกินนะครับเพราะหงายไม่ได้นะ เหมือนเขาจะรีบไปหน่อยนะ เหมือนเขาจะรีบร้อนไปนิดนึง นี่เบี้ยตัวนี้ยังไม่ต้องทิ่มนะครับเพราะเราทิ่มขึ้นไปเดี๋ยวเขาทิ่มสวนมามันจะแหว่ง นะ เดี๋ยวมากมันจะแหว่ง แล้วก็อยู่ท่านี้ไปก่อนนะครับไม่ได้ตื่นเต้นอะไร มาทำอะไรครับ หลบก่อนครับ ไม่ขึ้นครบก่อนเหรอโหรีบเหรอ หาเรื่อง จะกินให้ได้เลยเหรอ ไป จะกลับไม่เรือเนี่ย อ่ะนี่ก่อนครับ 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 เรือไปไหนวะเนี่ย ตาเยอะเหลือเกินนี่เราอะ เรือเนี่ยจะยังไงนะฮะ มันจะยังไงกันนะครับเรือเนี่ย เรือน่าจะหมดหนทางแล้วนะ ขึ้นไปเดี๋ยวผมเอาเม็ดร้อยไปเลยนะ โอ้จะกินเหรอเอาให้กินก็กินนะเอากินกิน เพื่อต้องการแค่นี้เหรอเอา นี่ผมไล่มานี่นะครับ มาเล่นแต้ม มาเล่นแต้มแบบนี้กับเรานะ นี่ไงครับ ขึ้นไปเลยจ้า กดไว้อีก ถ้าเราแก้ไม่ทันนี่เราก็แย่เลยนะพูดถึง นะครับ ขึ้นแต้มแบบนี้นี่ ดูถูกคู่ต่อสู้มากเลยนะ แรกเลยเอามาน่ะยังไง เอามา เอามา กินให้หมดครับ กินเข้าไปครับ นี่ครับกดไว้เลย นะครับมาผูกไม่ทันแล้วนะ กินครับ ลุกก่อนด้วย ลุกอีก เอาหาเรื่อง ลุกอีกหาเรื่อง โหยจนแล้วนะครับเนี่ย ลุกนี่เข้าไป
You can.